สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ลาบเหนียวพี่น้อง นี่ บ่าวทองเฮ็ดลาบเหนียวสูตรบ่าวทองเองพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มา เทลงถาด อู้ย หลายเติบพี่น้องเอ้ย นี่ ปาโถ เฮ็ดแบบลาบเหนียว ลาบเหนือพี่น้อง ลาบเหนียว ลาบข้นๆ เหนียวๆ ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยั่วๆ หลาย นี่พี่น้อง เดี๋ยวแต่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าว เอาละพี่น้อง มามาพี่น้อง บ่ว่าหลายใหญ่ห่าง ก่อนสิลงมือก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าพี่น้อง นี่ผักกับผักแกล้มก็มีบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย อย่างละหน่อย ผักชี ผักชีลาว ผักกาด แล้วก็ต้นหอมหน่อยหนึ่ง พริกสดพี่น้องเอ้ย หอมแดง หัวหอมเนี่ย นี่ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว มามา ขออนุญาตเด้อพี่น้อง แก้คาวก่อน เอาลองคอก่อนพี่น้องเอ้ย แก้คาว มา โอ้ ใส่ได้พี่น้อง มา ลุยบาดนี้ แซ่บๆ นำกัน คำแรกแหกหมาน นี่ ลาบเหนียวพี่น้องเอ้ย บ่าวทองเฮ็ดเอง แซ่บๆ เฮ็ดเองมันสิแซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วก็หลายหลายพร้อมนี่ มามาพี่น้อง ใส่น้ำฆ่าเชื้อเลยพี่น้องเอ้ย กินได้มัน ขมคักขนาด บ่าวทองเฮ็ดเหนียวๆ เลยทุกคน เหนียวๆ สับให้ละเอียด มาตำ ใส่ตับพร้อม กินคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศอยู่สวน สวนมะม่วง ใส่ตับ มา คำใหญ่ๆ โอ้โอ้ พริกหลายเติบ พริกแดงพริกเขียว มา แดงๆ ฉ่ำๆ เลยทุกคน ตับชิ้นใหญ่ๆ ทุกคน โอ้ หลายคักเลยทุกคน เฮ็ดเองนะมันสิได้หลายแล้วก็แซ่บ มักแนวใดเฮาก็เฮ็ดแนวนั้นทุกคนเอ้ย แนวมันสิแซ่บ สำหรับบ่าวทองนะบ่มีสูตรดอก คือตามใจที่เฮามัก เพราะว่าอันเนี้ยบ่าวทองสิใส่หัวข่านำพี่น้อง ใส่หัวข่าแล้วก็ฟักกับเนื้อให้มันละเอียด กับใบมะกรูดนำ มันสิหอม ถ้ามีมะเขือคืนเผา <coughs> เผาให้มันไหม้แล้วก็ตำใส่ก็แซ่บคักพี่น้อง <coughs> มันบ่มีมะเขือคืน เอาอีกก่อนนะพี่น้อง คือว่าคักขนาด โอ้ เข้ากันดี มาพี่น้อง เต็มเลยเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาด เข้ากัน นี่แหละ กินกับลาบมันต้องมีน้ำแก้คาวพี่น้อง ล้างคอ มาคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โอะโอะ คำใหญ่ๆ ปิ้งนี่ก็กรอบๆ เหนียวเป็นเหนียว แซ่บ ขมอำลำ โอ้ อันนี้ฟักบ่แหลกปานใด นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ มา ขออนุญาตเอาอีกพี่น้อง ปาโถ สามเป๊กพี่น้องเอ้ย สุดยอด ฆ่าเชื้อเรียบร้อย โอ้ ปาโถ พี่น้อง นี่คำใหญ่ๆ โอ้โอ้ พี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายนี่ เพื่อพี่เพื่อน้องพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ โอ้โอ้ เต็มปากเต็มคำ ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย สุดยอด อ่ะ อิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ นี่ข้าวจนเบิด อิ่มหนำสำราญ คลิปนี้ส่ำนี้แหละ มักคลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่านะทุกคน เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ